อันนี้เหรอครับเขาเรียกว่าเขตชนบทเมืองไทยหรือว่าต่างจังหวัดของประเทศไทยนะครับหรือว่าบ้านนอกของประเทศไทยนะครับแต่ว่าผมได้มาเห็นนะครับผมเป็นคนลาวนะครับ ผมว่าไม่ใช่บ้านนอกนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเขตชนบทนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับยังเท่าเทียบกับในตัวเมืองบ้านของผมได้เลยนะครับทุกคนนะครับนี่เลยครับยังเป็นทางคอนกรีตหรือว่าลาดยางนะครับความเจริญของประเทศไทยนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับผมไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับยังไม่เห็นมีว่าทางดินแดงทาง อ่าขี้ตมขี้ฝุ่นนะครับคือแบบหาดูได้ยากนะครับยังไม่เหมือนอย่างทางบ้านของผมเลยว่าขนาดตัวเมืองนะครับยังเป็นทางดินแดงอยู่เลยนะครับแต่นี่คืออยู่ในเมืองไทยนะครับคือแบบไปตรงไหนก็แล้วแต่นะครับทุกเส้นทุกซอยนะครับตรงไหนว่าเป็นเส้นทางนี่คือ นี่แหละครับเขาเรียกว่าเส้นทางตัวจริงนะครับต้องเป็นเส้นทางลาดยางหรือว่าปูคอนกรีตไปแบบนี้นะครับอยู่เมืองไทยนะครับโอ้โหทางรถงามนะครับดีนะครับอันนี้ก็คือเส้นทางรถหรือว่าอยู่แถว เมืองกาดใต้นะครับหรือว่าอยู่ในตัวเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ตอนนี้ผมอยู่นี่ก็คือเป็นเมืองบ้านกาดใต้นะครับทุกคนโอ้โหผมบอกเลยว่าเห็นแล้วนะครับ แบบสวยงามมากนะครับตัวเมืองลำปางนะครับก็เป็นเอกลักษณ์เมืองหนึ่งนะครับสิ่งที่แบบ มีเป็นตัวเมืองแล้วก็เป็นเขตบ้านนอกนะครับแต่ว่าความเจริญของประเทศไทยนี่สิ แบบผมเป็นคนลาวแล้วผมเห็นแล้วยังอึ้งนะครับ ก็ดูเหมือนอย่างทางบ้านของผมนะครับแต่ว่ามันมีความเสน่ห์และแตกต่างกันอยู่ตรงที่ว่าเส้นทางรถนะครับ โอ้โหเส้นทางรถนี่คือเป็นทางรถแบบ ปูนหรือว่าซีเมนต์อย่างดีนะครับแต่แถวนี้ก็มีทุ่งนงทุ่งนาด้วยนะครับ นี่ครับประเทศไทยนะครับแต่ว่าผมเป็นคนลาวนะครับผมเห็นแล้วก็แปลกเหมือนกันนะว่าประเทศอะไรประเทศไทยนะครับ เป็นอะไรนะครับที่เขาสร้างมาแล้วเป็นอะไรที่เขาพัฒนาอย่างดีมากนะครับ ยังไม่เคยเห็นว่าทางรถขี้ดินแดงเลยนะครับผมก็ยังอึ้งเหมือนกันนะครับไปที่ไหนก็แล้วแต่นะผมเป็นคนลาวนี่มาออกมาพูดแบบนี้นะครับออกมาเล่าเรื่องนะครับไม่ไล่โม้นะครับผมพูดตามความจริงสิ่งที่ผมเป็นคนลาวได้มาอยู่ไทยแล้วก็ได้เห็นนะครับสิ่งที่ผมได้ขึ้นมาลำปางในวันนี้นะครับทุกคนนี่ครับ ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเป็นเส้นทางลาดยางหรือว่าปูคอนกรีตไปแบบนี้นะครับเป็นทางสองเลนอย่างดีนะครับคันว่าคนไทยอยู่แถวตัวเมืองลำปางนะครับก็ สวัสดีเจ้าเลยนะครับเพราะว่า ผมก็ขึ้นไปบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเช่นแบบปีใหม่อะไรแบบนี้นะครับทุกคนอ่าคันว่าใครอยู่ภาคเหนือก็สวัสดีทักทายทุกคนนะครับก็สามารถเม้นหรือพูดคุยกับผมได้นะครับมีคนก็บอกว่าจะให้ผมไปเที่ยวทางเชียงใหม่หรือเชียงรายได้เลยนะครับหรือว่าแม่ฮ่องซ้ายแม่ฮ่องสอนอะไรแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าเฮ้ยไล่ฟังบรรยากาศหรือว่าไล่ฟังอ่า เล่าเรื่องทาง จังหวัดฝั่งนู้นอยู่นะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะสนุกมากนะครับหรือว่าน่าจะสวยมากนะครับถ้าผมได้ไปแล้วผมจะ ไปดูสักครั้งนะครับเพราะว่าผมก็อยากไปนะครับแต่ว่ามีโอกาสนะครับผมจะไปดูนะครับแต่วันนี้นะครับผมอยู่ตรงที่บ้านกาดใต้นะครับผมบอกเลยว่าตรงนี้ก็เป็นบ้านหนึ่งนะครับเมืองหนึ่งนะครับที่แบบสวยงามมากนะครับความที่เจริญนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้แบบไกลเส้นทางใหญ่มากนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับแต่นี่ก็คือแบบเข้ามาในหมู่บ้านนะครับทุกคนก็จะเป็นหมู่บ้านชนบทเล็กๆแบบนี้นะแต่ว่าจงสำหรับผมได้เห็นนะครับจะเท่าเทียบกับในตัวเมืองบ้านของผมได้เลยนะครับคนที่ความเจริญของประเทศไทยนะครับอย่างที่บ้านผมนะครับความเจริญมันไม่ได้แบบเหลื่อมล้ำแบบนี้นะครับทุกคนมันจะแตกต่างกันเยอะมากเลยนะครับ ของบ้านในเมืองอยู่ที่ลาวนะครับ ไปบางที่นะครับยังเป็นทางเดียวดินแดงนะครับเป็นทางขี้ตุ่มขี้ฝุ่นแบบนี้นะครับแต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยสิ่งที่ผมได้มาเห็นนะครับจะทุกเส้นทุกสายนี่แหละครับไม่เล่นโม้นะครับเป็นพูดความจริงนะทุกคนจริงที่ผมเป็นคนลาวได้มาเห็นนะครับโอ้โหงบมหาศาลเยอะแยะมากมายนะครับอยู่ที่เมืองไทยนะครับก็มีไลฟ์คอมเมนต์นะครับ เอฟ ซี อยู่ภาคเหนือนะครับที่เม้นทักทายเข้ามาทางช่องของน้องบ่าวลาวในอินดี้นะครับผมก็ต้อนรับทุกคนนะครับทุกคนก็ต้อนรับผมนะครับผมบอกเลยนี่แหละครับผมนี่รักประเทศไทยมากเลยนะครับสิ่งที่ผมได้ไปนู่นไปนี่แล้วก็ได้เห็นนะครับโอ้โหผมก็อยากเก็บคลิปนี้หรือว่าเอาไปเป็นตัวอย่างหรือว่า พัฒนาบ้านเรือนของผมได้เลยนะครับผมก็อยากให้มีแบบนี้นะครับอยู่แบบ ทางรถอยู่ทางบ้านผมนะครับจะให้มีทางรถดินแดงหรือว่าทางรถขี้ฝุ่นอะไรแบบนี้ก็ไม่อยากให้มันมีแล้วนะเอออยากให้มันแบบทางรถงามๆเหมือนแบบนี้ทุกคนลาดยางหรือว่าปูคอนกรีตไปแบบนี้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าทำหนึ่งกิโลสองกิโลนะครับแต่ก็ใช้เยอะแยะมากมายนะหรือว่าใช้งบมหาศาลเลยแหละครับแต่อยู่ที่เมืองไทยนี่คือแบบ ไม่มีปัญหาเลยนะครับสิ่งที่คนไทยเขาสร้างทางรถหรือว่าสร้างถนนนะครับโอ้โหผมเห็นแล้วแบบยังอึ้งเลยนะครับขนาดบ้านนอกบ้านนอกนะครับแต่ว่าดูแล้วยังเจริญกว่าบ้านเรือนของผมอีกนะครับนี่ครับอยู่เมืองไทยนะครับแต่ว่าเห็นบ้านเมืองเขาแบบนี้นะครับอยู่ในตัวเมืองลำปางนะครับหรือว่าเขตชนบทแถวบ้านกาดใต้นะครับผมเห็นบ้านแต่ละหลังนี่คือแบบไม่ธรรมดานะครับบ้านดูเล็กๆดูแบบบ้านทรงไทยทรงเก่านะครับแต่ว่าความเจริญหรือว่า คนไทยเขาไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบยากจนนะเป็นคนที่แบบมีตังมีเป็นคนรวยอ่ะเรียกง่ายๆนะครับ แต่ละบ้านนี้ก็มีแต่รถหรูๆงามๆที่แบบจอดอยู่หน้าบ้านหมดเลยนะครับอย่างที่บ้านผมนี่คือแบบหาดูได้ยากนะครับเพราะว่าอยู่ลาวนะครับความเจริญนี่คือแบบแตกต่างกันเยอะมากเลยนะครับอย่างคนไทยนี่คือแบบอย่างน้อยก็มีรถเก๋งหนึ่งคันหรือสองคันนี่ก็คือแบบดูแบบธรรมดานะครับพออยู่ที่บ้านผมนี่ก็คือแบบ บ้านหนึ่งมีแบบนั้นก็แบบเป็นบ้านเศรษฐีแล้วนะครับนี่ครับความเจริญของประเทศไทยนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับทุกคนทุ่งนงทุ่งนานะครับดูวิวนะครับบรรยากาศที่แบบสวยงามมันค่ะมากเลยนะครับอยู่ในตัวเมืองลำปางหรือว่าอยู่แถวนี้นะครับนี่เลยนะครับปีใหม่นี้นะครับผมก็จะได้ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับขึ้นไปตัวเมืองลำปางนะครับทุกคนของว่าผมก็ไม่เคยถ่ายคลิปหรือว่ารีวิวในตัวเมืองลำปางเลยเพราะว่าจะไม่ค่อยมีเวลากลางวันเลยทุกคนนะพอออกไปก็มืดๆเลยแบบนี้นะครับไว้รอบนี้ความผมได้ขึ้นไปนะครับผมจะไปถ่ายคลิปเรื่องรีวิวในตัวเมืองลำปางให้ทุกคนดูนะครับทุกคนอ่าอันนี้ก็คือแบบแนวแถวใกล้ๆบ้านแฟนผมนี่แหละครับก็ขับรถวิวหรือว่าขับรถ ไปดูเส้นทางนี่ครับตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะครับว่าเฮ้ยอยู่แถวกวางกาใต้จะมีแค่ตรงนี้เองมั้งแต่ว่าอ้อมไปตรงนู้นตรงนี้นะครับก็จะมีแต่เส้นทางแบบนี้ไปหมดเลยนะครับโอ้โหทุกคน ผมบอกเลยครับรถอยู่ที่เมืองไทยเมืองไทยนะครับก็ สบายเลยนะครับมีแต่ทางรถงามๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีเป็นไฟแสงสว่างนะครับก็ ตอนกลางคืนนี้ครับทางรถมันดูเปลี่ยวนะอ่าดูบรรยากาศทุ่งนาอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ากลางคืนนี้สิ จะไม่ดูเปลี่ยวเลยนะครับแสงไฟนี่คือสว่างมากนะครับถ้าอยู่ที่บ้านผมนี่คือแบบอุ้ยมืดตึ๊บตื้อเลยนะครับต่อแต่สองแสงไฟหน้ารถอย่างเดียวนะครับแต่นี่คืออยู่ที่เมืองไทยนะครับจะมีเป็นแสงไฟ เขาเปิดให้ใช้งานนะครับให้ความปลอดภัยสูงขึ้นนะครับทุกคนนะนี่ครับอยู่ที่เมืองไทยสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาสร้างนะครับโอ้โหผมได้เห็นแล้วนะครับผมก็เลย มาเก็บคลิปนี้นะครับหรือว่ามาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับผมเห็นเลยว่าคำว่ามนุษย์ถ้ำนะครับมาเห็นแบบนี้นะครับดูความเจริญของประเทศไทยนะครับเขาอาจจะคิดว่าอยู่ที่ลาวก็ได้นะครับโอ้โหผมบอกเลยคนลาวนะครับหรือมนุษย์ถ้ำนะเห็นแบบนี้นะครับเขาไม่ค่อยชอบกันนะเขาไม่ค่อยชอบเป็นสิ่งที่อะไรที่มันเป็นเจริญมากนะเขาก็คิดว่าบ้านของเขาอ่ะเจริญแล้วนะครับมนุษย์ถ้ำเขาคิดว่าแบบนั้นนะครับก็อยากให้เปิดหูเปิดตาซะบ้างนะครับว่าเออดูเมืองเขาบ้านเขาบ้างนะครับว่าเขาพัฒนายังไงเขาบ้านเมืองเขานะครับดียังไงนะครับ ดูเส้นทางก่อนนะครับก่อนจะดูทุ่งนาเขาหรือว่าก่อนจะดูนะครับเห็นไหมครับเสาไฟแต่ละต้นนะครับอยู่บนหัวเรานะครับคือเป็นเสาไฟโซลาร์เซลล์นะครับเสาหนึ่งนะครับก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับหลายเสาก็จะเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับนี่ครับทางรถอยู่ที่เมืองไทยนะครับโอ้โหทุกคนครับนี่ก็อยู่แนวแบบเป็นป่าบ้างนะครับเป็นทุ่งนาบ้างนะครับก็เป็นแบบเขตชนบทนะแต่ว่า ดูแบบเขตชนบทก็จริงนะครับว่ายกเท่าเทียบกับที่บ้านของผมนี่ก็เท่ากับในเมืองนี่แหละครับโอ้ความเจริญอยู่ที่ประเทศไทยนะครับผมก็อยากเอาไปฝากมนุษย์ถ้ำอยู่ที่ฝั่งลาวบ้างนะครับแต่มนุษย์ถ้ำนี่สิเห็นแล้วเขายอมรับไม่ได้นะครับบ้านนี้คือ เฮ้ย ไม่ใช่เมืองไทยหรือเปล่า อยู่ที่เมืองลาวหรือเปล่า ความเจริญนะครับ เมืองมีแบบมนุษย์ถ้ำแต่ละคนยังอยู่ในถ้ำใช่ไหมครับ ก็ยังไม่เคยโผล่หัวออกมาดูอากาศข้างนอกนะครับ ก็คิดว่าบ้านเมืองของตัวเองก็คิดว่าเจริญแล้วนะครับ ไม่เชื่อเลยว่านี่คืออยู่เมืองไทยนะครับ นี่ครับ ก็อยากให้มนุษย์ถ้ำดูดีๆนะครับ ว่านี่คืออยู่ในเมืองไทยนะครับ โอ้โห ทุกคนครับ ก็มนุษย์ถ้ำเห็นแล้วนะครับ บางที่แบบความเจริญความเรืองล้ำนะครับ เขาก็คิดว่าเฮ้ยในตัวเมืองเวียงจันทน์น่ะเจริญแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มาดูนี่ก่อนนะครับ นี่คือเขตบ้านนอกนะครับ นี่คืออยู่ภาคเหนือของไทยเลยนะครับ ความเจริญของเขาเห็นไหมครับ มีทุ่งนานะครับ มีเสาไฟนะครับ แล้วก็มีเสาไฟคอยแสงสว่างให้ตอนกลางคืนนะครับ หรือว่าเป็นโซลาร์เซลล์นี่เองนะครับ มีต้นหนึ่งนี้ผมก็บอกเลยว่าน่าจะต้นหนึ่งสามหมื่นได้นะ หรือว่าเกินก็ได้นะครับ ครับมีคนไทยดูอยู่นะครับ ก็สามารถเม้นมาบอกผมได้นะครับว่าเขาสร้างเสาหนึ่งต้นหนึ่งขึ้นนะครับ ใช้งบมหาศาลเท่าไหร่นะครับ ผมเห็นแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ โอ้โหครับว่าอยู่ที่บ้านผมนะครับ อยู่แบบนี้นะ เออ น่าจะหายทั้งแถบเลยนะครับ โจรขโมยไปแล้วนะครับ <laughs> เสามันจะเอาไปเป็นท่อนานะครับ หรือว่าโซลาร์เซลล์เอาไปติดใส่เถียงนาอะไรแบบนี้นะครับ ความว่าอยู่ที่บ้านผมนี่คือหายนะครับ เดี๋ยวอยู่แถวนี้ครับ มีงัวควายที่แบบเลี้ยงเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เห็นไหมครับ แยกสามแยกนะครับ หรือว่าเป็นแยกตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเห็นเป็นแบบเป็นทางปูนคอนกรีตหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้มาโม้นะครับ ผมไม่ได้พูดออกมาหลอกลวงนะครับ ผมพูดตามความจริงที่ที่ผมเป็นคนลาวได้มาเห็นนะครับ อย่างที่ผมมาเล่าแบบนี้แหละครับ เห็นแบบนี้นะครับ มนุษย์ถ้ำได้มาเจอนะครับ เขาไม่ชอบนะครับ ว่าเฮ้ย อันนี้คนเมืองไทยจริงหรือเปล่า อยู่ที่ลาวหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ใช่เมืองลาวนะเว้ยเนี่ย คืออยู่เมืองไทยจริง ๆ นะครับ ฮ่าฮ่านี่ครับ ผมไปกับผู้สาวนะครับ เนี่ยซ้อนท้ายไปนะครับ ไปทุกทอดทุกทีนะครับ โอ้โห คลิปนี้นะครับครับว่าใครดูอยู่ ผมก็ขอบคุณนะครับ ผมบอกเลยผมรักประเทศไทยมากๆนะครับ ผมก็อยากอยู่แบบนี้แหละครับ ผมก็อยากจะทำเรื่อยๆนะครับ ก็ไปเที่ยวเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ผมได้ไปนะครับ อันนี้ก็ผมได้ไปก็คือผมมีงานนะครับ ผมก็ได้ขึ้นไปนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าเออไม่มีเหตุไม่มีผลมึงขึ้นไปทำไมอะไรเงี้ย ก็คือแบบไม่ใช่นะครับ ผมก็ไปทำธุระกับครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนอ่าผมก็เลยมาเก็บบรรยากาศบ้านนอกเหมือนเมืองไทยให้ดูนะครับ แต่ยองสำหรับผมเป็นคนลาวได้มาเห็นนะครับ เหมือนเท่ากับตัวเมืองบ้านของผมได้เลยนะครับ ทุกคนความเจริญอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ทุกคนอ่าก็ฝากมนุษย์ถ้ำดูก่อนนะครับว่าความเจริญนะครับ